วันนี้ต้องขอขอบคุณพระสงฆ์ ทุกรูป ที่ได้ทำหน้าที่ เพื่อหนุนนำหนุนส่งบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อ ตลอดถึงบารมีวัด วางข้างล่างก่อนก็ได้ ในการเข้าถวาย หลวงพี่หลวงพ่อ ที่อยู่ในวัด มีโอกาสได้ตระเตรียมสถานที่ อันยิ่งใหญ่นี้นับวันนับคืน แต่ด้วยเกียรติและศรัทธาของวัด เห็นทีที่สำคัญยิ่ง กับบุคคลที่สร้างวัดตั้งแต่เบื้องต้น บัดนี้อาตมาภาพ ขอเอื้อนเอ่ย รายนามผู้เข้าถวาย ชุดที่สำคัญยิ่ง หนึ่งก็คือลูกหลานคุณพ่อศรีชเนติยังมาทั้งหมดเลย มีกี่คน สองลูกหลานคุณพ่อปรวดชวีทอง มาที่นี่เลย สาม คุณพ่อคลิมสุขจำนงขอเรียนเชิญลูกหลานคุณพ่อศรี คุณพ่อคลิมและคุณพ่อปรวดถวายหลวงพ่อ เราท่านทั้งหลายได้รับ การเมตตาอ่ะลุกมาเลยมา จะมีลูกมีหลาน ที่มีอยู่ลุกมาเลย ลุกมาเลยพานอีกชุดหนึ่งอยู่ไหน อ้าวลูกหลานคุณพ่อศรีลุกมาเลยเดินมาเลยเร็วๆอืมกระเช้าด้วยเอากระเช้ามาด้วยจ้ะ ลูกหลานคุณพ่อปรวดชเนติยังอ่ะถือดอกไม้ อ๋อจะปรวดชวีทอง โอ้หลับมา อ่ะอันนี้ อีนานลูกหลานคุณพ่อคลิมบ้านน้ำปืน อ่ะมา กระเช้า ไปเวีย อ้อยแล้วเอาบานชันระบาดเดลโกนเจ้าบานถวายไงในโดยเฉพาะกระเช้า เตรียมอย่างละออ้อยละเอาเมียนอายุเวงถึงแห่งเจริญเอาทัดทมน้ำคลายเอาเน่านองโกนเจ้าบานยู เน่าบานยูก็รัวสตางหมูช่วยวัดเยิงตี เราช่วยตลอด อีน่าโตเอาคลิม เอาคลิม
ไหนไหนพ่อคลิมอยู่ไหน
อาโมคือไงเป็นเฮียนใจ
เมื่อเมื่อก่อนสามรากณปัจจุบันเนี่ยปัญจรากเนาะ
มันจะได้
คันจะใช้ว่าห้ารากก็ไม่เป็นมงคลนะอาจารย์
<laughs> จะไม่เป็นมงคล
อ่า
อ้าวพอเราขยับ
เราใช้คำว่าปัญจ นะ อาตมาเคยฟังหลวงพ่อโยท่านเล่าให้ฟังว่า
ถวายหลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อทำไมใช้ชื่อว่าสามราก หลวงปู่อ่อนบอกว่า
หลวงพ่อรับถวายลูกหลานคุณพ่อคลิมเป็นเบื้องต้น
เรียง
โยมสาธุเนอะเอาคลิมกันมัดชีวิตเติมมารับบนกุศลแต่คนเจ้าบานถือแต่ปัจจุบันเนอเนอสาธุ อ่าคนเจ้า